ใครบ้างคะเจอวิกฤตเหล่านี้บ้าง สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจค่ะ ค่ารถค่าบ้านค่าประกันค่าบัตรเครดิตอุ้ยสารพัดค่ะ หัวจะปวด หาทางออกไม่ได้หาทางรอดไม่มี จะไปเอาจากไหนมาจ่าย พี่ๆน้องๆโชคดีมากค่ะ ที่ได้เจอคลิปนี้ค่ะ หนึ่งมีแพลตฟอร์ม ดีๆ จะมาบอกค่ะ นั่นคือ อินดีม IDM แพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่ง คุณจะมีประสบการณ์ หรือไม่มีประสบการณ์ค่ะ คุณก็สามารถเข้ามาสร้างรายได้ เพื่อที่จะปลดหนี้ปลดสินด้วยแพลตฟอร์มนี้ได้ค่ะ โดยมีหนึ่งค่ะ ยินดีพาพี่ๆน้องๆจับมือพาทำค่ะ ใครที่เจอวิกฤตเหล่านี้นะคะ อย่าช้าค่ะ อย่ารอถึงทางตัน แล้วก็หาทางออกค่ะ เรารีบมาหาทางออกกันตอนนี้นะคะ